Mark เด้งนะครับ mark เด้งนะฮะดูไว้นะครับ เราก็จะ หมุนให้มันตรง mark ซึ่งตัวสองจุดนี้ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ mark มูเล่ก็จะตรงอย่างนี้นะ พอ mark มูเล่ตรงนี้นะก็เลื่อนลงมาให้สุดนะเลื่อนลงเนี้ยให้สุด ให้ตัว C มันจะโผล่มาหน่อยหนึ่งอันนี้ยังไม่มีมานะครับ ยังไม่มีตัว C ขึ้นมาเราจะมองเห็นตัว C อยู่ริมนี้สุดนะ พอเราเลื่อนลงสุดจะมีตัว C ขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้ยังไม่มานะครับ ก็หมุนไปเรื่อย หมุนไปด้วยการพอผ่าน mark มูเล่ไปปุ๊บ พอจะถึงครึ่งทางแล้ว ครึ่งของมูเล่นะก็ต้องโยกวาล์วเนี่ยหลบ โยกวาล์วหลบ โยกวาล์วหลบมาหนึ่งจังหวะนะฮะ หนึ่งจังหวะนะครับ ก็หมุนไป ผ่านตรงกลางก็คือวาล์วจะไม่ชนละ พอถึงขีดที่มัน ตรงกับตัวเซ็นเซอร์นี่นะมันก็จะถึง mark มูเล่แล้ว ถึง mark มูเล่แล้วนะ โยกกลับนะครับ โยก กลับที่เดิมแล้วก็หมุนไป พอถึง mark มูเล่มันก็จะไม่ชนนะถึง mark มูเล่ปุ๊บวาล์วก็จะไม่ชน นี่นะครับ ถึง mark มูเล่ก็ไม่ชนแล้วนะสมมติเอามาตรงปุ๊บเราก็เลื่อนอีกทีเลื่อนลงให้สุดเนี่ยตัว C มายังอะไรเงี้ย นี่น่าจะได้มั้งตัวอะไร A ใช่ไหม A ไม่ใช่ก็หมุนไปอีกนะแล้วมาทำเหมือนเดิม พอจะมาถึงครึ่งทางปุ๊บก็เลื่อนอันนี้หลบ ลงมาหนึ่งเฟือง วาล์วก็จะไม่ชนแล้วนะ วาล์วไม่ชน พอจะมาถึงขีดของไอ้ มูเล่อีกรอบหนึ่งนะ ก็เอากลับที่เดิม อย่างนี้นะครับทำอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้จนพอถึง mark นี้มันก็จะไม่ชนวาล์วแล้ว ก็มาดูอีกทีว่า C มายัง C ก็ยังไม่เห็นนะครับเลื่อนไปหน่อยก็ได้ไม่เห็นก็หมุนไปอีกครับ หมุนไปอีกเรื่อยๆจนเห็นนะ พอหมุนมาอย่างเงี้ยนะครับรอบที่มันจะได้ก็คือ มูเล่มาตรงนะครับมูเล่มาตรงนี้ แล้วไปดูข้างบนครับตัวเฟือง C นะครับเริ่มโผล่มาแล้วครับเนี่ยหมุนสุดลงสุดปุ๊บ C จะมา C จะเห็นแล้วหมุนขยับไปหน่อยก็ได้จะเห็น อันนี้เราก็ เอามูเล่มาไว้ที่เดิมนะครับ นี่ก็ใช้น็อต ใช้บล็อกหกเหลี่ยมนะครับ บล็อกหกเหลี่ยมคลายตัวนี้ออกนะครับ คลายออกก่อน ก็หาอุปกรณ์มานะครับ เนี่ย อันนี้คือมันไม่ตรงรูมันมีรูอยู่แล้ว แต่มันไม่ตรงนะ ก็เอาที่ว่ามันจะมีเกลียวอยู่ด้านในซึ่งเราก็ต้องหาหกเหลี่ยมที่มัน ลอดเกลียวนี้ได้ เพื่อจะดันเข้าไปเนี่ยครับ อันนี้มันดันไปได้นิดเดียวนั่น ไม่มีเกลียวนะข้างในมันไม่ทะลุแล้วก็ขัดไว้งี้แหละ นะ เอาอันนี้มาโมเลน่าเนี่ยมาตรงนี้ก่อนเนาะ เพื่อจะเอาเฟืองเข้าไปขัดเวลาแล้วนั่นเนาะ ทีนี้เราก็ขัดขาไว้นะครับ ขารูแล้วก็โยกโมเลน่านะครับ โยกโมเลน่านะเดินหน้า เพื่อจะให้มันขัดเงี้ยนะ แล้วเราก็กดแล้วก็งัดขึ้นตรงรูแล้วครับตอนนี้ หรือว่าเราจะ mark ไว้ก็ได้นะ เอาปากกา mark ไว้ก็ได้นี่คือตรงแล้วหรือจะดันเข้าไปเลยนี่ดันเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะตรงแล้วนะครับ พอดันเข้าเสร็จนะ แล้วก็เอาตัวนี้มาขัดไว้ก่อนไม่ต้องดูตำแหน่งก่อนก็ได้ไม่ต้องดูก็ได้ขัดไปเลย ขัดไปนะ เพื่อเราจะปล่อยตัวนี้ได้ ใช่ไหม พอเราหมุนตัวนี้กลับนะ ก็ให้มันอยู่กลางรูอ่ะ นี่ตรงนี้นะ นี่เราก็หมุนเบอร์10ได้แล้วในเบอร์10นับเบอร์10ไปดูนี่แหละ แล้วก็หาเบอร์10นะครับยาวๆแล้วเอาตัวเมียบีบล็อกไว้ประมาณนี้นะเกือบนิ้วหนึ่งอ่ะก็จะบีบเฟืองซับนะก็ใส่เข้าไป อันนี้มันตรงเกลียวแล้วนะครับนี่หมุนได้แล้วในเมื่อมันตรงเกลียวแล้ว ตรงเกลียวแล้วนะ หรือไม่ก็ เราจะงัดใส่เลยก็ได้ถ้าไม่ต้องบีบนะ ก็เอามูเล่กลับมา ให้ตรง กับ mark เนี่ยมูเล่หน้าตรงกับ mark แล้วรูก็จะอยู่ประมาณกลางนะครับรูอยู่ประมาณกลางก็คือเราสามารถโยกใส่ได้เลย ตัว C ก็จะมาอยู่ตรงเว้านี้พอดี เว้านี้พอดีนะจะมีเว้านิดนึงสีนี้แล้วก็เอาเฟืองเนี้ย หาตัว C มาเลยก็ได้ mark ปั๊มตรงอ่ะแหย่รูนี้ไว้แล้วก็หาตัว C มาตรงเลยแล้วก็ใส่ไปเลยก็ได้นะครับ ให้ตัว C อยู่กลางๆ3ตัวเนี่ย อย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องล็อกเบอร์10งัดเข้าไปเลยก็ได้ นี่นะครับอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ ตรงไหม ถ้าไม่ตรงเราก็งัดได้ เฟืองหนึ่ง อย่างนี้นะครับ C 3ตัวก็ตรงนี้นะ1 2แล้วก็ข้างบนอีก1ตรง สามารถปล่อยได้เลยนะครับ แล้วก็แย่ตรงนี้อีกทีก็คือตรงทะลุ ไปมาร์คปั๊มเหมือนเดิม แล้วก็เอาโซ่ตรงนี้ลงมาใส่ จะเป็นล็อกของมันจะหย่อนอะไรก็ได้มันมีเดือยของมันอยู่แล้วถ้าจะใส่น็อตตัวนี้ได้ที่มันหย่อนเพราะว่า เรายังไม่เอาตำแหน่งนี้ขึ้นไป ก็จะอยู่ประมาณนี้ สองจุดนี้ก็จะหันไปนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน แค่นี้นะครับนี่ ตรงทุกจุด ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสงสัยประการใดก็ 0633108484 ครับโทรมาปรึกษาช่างนายหรือช่างเล็กได้นะครับขอบคุณครับ